ถุยบางทีเพื่อนมันหาของอยู่ ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามนะครับ วันนี้มาพบกับเกม PUBG Mobile ทางช่อง KB+ กับผมบูม วันนี้มี ความรู้เล็กๆน้อยๆจะมาบอกกัน มีหลายคนที่เจอปัญหา กับปุ่มชี้ supply หายไปไหนตั้งแต่อัป patch ใหม่มาเนี่ย ว่ามันหายไปไหน วันนี้เราจะมาดูและเอามันกลับคืนมากัน นะเดี๋ยวเราเข้าไป training ก่อนนะครับ โอเคฮะ เมื่อเข้ามาหน้านี้ ปกติเวลาเราใช้บอกตัวปุ่มชี้ supply หรือชี้ของอยู่ตรงไหนเนี่ย เราจะใช้ตัวเป้าเล็งของเราชี้ไปที่สิ่งนั้นฮะ แล้วมันก็จะขึ้น บอกมาเลยว่าไอ้ที่เราชี้มันคืออะไรอยู่ตรงไหน แล้วจะกด mark ของให้เพื่อนได้ แต่ตอนนี้มันหายไปครับ มันไม่ขึ้น ชี้นู่นชี้นี่ ปกติพอชี้ไปมันต้องขึ้นละ ตอนนี้มันไม่มี มันหายไปไหนล่ะ จะเอากลับคืนมาไง โอเคฮะ เดี๋ยวออกไปหน้าหลักกันก่อน โอเคฮะ ในเมื่อกลับมาหน้านี้เราจะดูกันว่า เราจะไปแกล้งจุดไหน อันดับแรกเลย ให้กดที่ปุ่มรูปเฟืองครับ ด้านมุมขวาล่าง โอเค เมื่อเข้ามาแล้วจะได้เจอหน้าต่างนี้ครับ แล้วก็แถบการตั้งค่าด้านขวามือครับ มันจะมีพวกกราฟิก พวกควบคุม พวกนี้ ไม่ต้องสนใจครับ เรามาดูที่ Quick Chat โอเค เมื่อเข้ามาถึงตรง Quick Chat แล้วอ่ะ ด้านซ้ายมือของเรา จะเป็นข้อความที่เราไว้ใช้ในตอนเล่นเกมครับ เนี่ยครับพวกนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาหาไอ้ปุ่มชี้ supply ว่ามันอยู่ตรงไหน เราจะมาใส่ในข้อความนี้ครับ โอเค วิธีการเปลี่ยนนะครับ ผมจะใช้ช่องที่2ในการใส่ข้อความเจอ supply เข้าไป เริ่มแรกทำยังไง กดที่เปลี่ยนครับ พอเปลี่ยนแล้วผมจะกดกากบาทตรงช่องที่2ทิ้งไป เพื่อจะเอาข้อความมาใส่ ข้อความที่เราจะเอามาใส่มันจะอยู่ทางด้านขวามือ มันจะมีแผนการรบความก้าวหน้าพูดคุย มันอยู่ในช่องพูดคุยครับ แล้วก็เลื่อนหา โอเค นี่ครับ ฉันเจอ supply แล้ว ปุ่มนี้เลย
I got supplies.
โอเค ใช้ปุ่มนี้แล้วกดใส่ครับ ได้ละ พอใส่เสร็จกดยืนยันเลย จบครับ แค่นี้ กดออกเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไป training อีกที ดูว่าใช้ได้ไหม อ่ะ เราลองวิ่งกันดู อ่ะ ชี้แม่งก่อนเลย ชี้อะไรเนี่ย เอากระป๋องก่อน อ่ะ มาละ กูชี้กระป๋อง เดี๋ยวนะ เครื่องดื่มคุณชวนลัง อ่ะ แอปเปิลอ่ะ mark เข้าไปดิ ที เนี้ย
I got supplies.
จะ mark อะไรอ่ะ กระทงกระทะ mark ไปเถอะ
I got supplies.
ได้ละ ทีนี้ มันจะได้บอกเพื่อนได้ฮะว่าของมันอยู่ตรงไหน บางคนมันหายไง บางคนมันก็ไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะชี้ก็ประมาณนี้ครับ
I got supplies.
มันเป็นประโยชน์นะครับไอตัวนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าเราเล่นหมวดทีม4คนเมื่อไหร่ หรือหมวดคู่ หรือเมื่อเล่นกับเพื่อนนะฮะ บางทีเพื่อนหาของสิ่งนั้นอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเอ้ย บางทีเพื่อนมันหาของอยู่แต่เราเจอ ต้องพูดอย่างงี้แต่เราเจอพอเจอแล้วก็ อยากบอกเพื่อนไงว่ามันอยู่ตรงนี้ก็ต้อง mark ให้เพื่อนเห็นไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกูเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยกูอยู่ไหนอ่ะกูจะไปรู้เหรอ ก็ประมาณเนี้ยมันจะได้รู้ไงบางทีวิ่งอยู่ไกลๆอยู่คนละบ้านอย่างเงี้ยทิ้งทำเครื่องหมายไว้ว่ามันเป็นอะไรเผื่อเขาตามหาอยู่แบ่งมันไปครับบางทีเจอเกาะ3หมวก3อย่างเงี้ย เพื่อนเรายังได้หมวก1อยู่เลยเขียวปีอยู่อย่างเงี้ย ครับเนื้อหาก็มีประมาณนี้มันไม่ใช่เทคนิคหรือไม่ใช่ ความลับหายเหวอะไรเลยมันแค่เป็นสิ่งที่บางคนเขาไม่รู้แค่นั้นเองว่าอยู่ๆมันหายไปไหนอะไรเราต้องทำยังไงก็ มาแชร์มาบอกกันก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปต่อไปจะทำอะไรก็รอติดตามรอชมกันได้นะครับ สำหรับทางช่อง KB+ ก่อนจากกันก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะช่วยๆกันหน่อยนะโอเคนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า